ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนการเขียนโค้ด Python กันนะคะ ผ่านหัวข้อการประยุกต์ใช้ Dictionary และก็ List นะคะ โดยตัวอย่างที่เราจะนำมาสอนในวันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างใกล้ตัวของทุกคนในวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราติดโควิดกันใช่ไหมคะ แบบว่าต้องกักตัวอยู่บ้านอะไรแบบนี้ เพราะงั้น สิ่งที่เราจะเอามาเป็นตัวอย่างก็คือ Netflix นั่นเองค่ะ เราจะมาลองเก็บข้อมูลหนังในแต่ละหมวดของ Netflix ดูนะคะ ค่ะ เริ่มเลยก็คือเราจะสร้างตัว Dictionary ชื่อว่า Netflix ขึ้นมา ทีนี้เริ่มด้วยตอนแรกเราจะแบ่งเป็นซีรีส์นะคะ แล้วก็ Movie ใช่ไหมคะ เขียนรอไปก่อน แบ่งเป็นสองประเภทก็คือในส่วนของตัวที่เป็นซีรีส์ตอนยาวๆ แล้วก็ภาพยนตร์แบบตอนเดียวจบนะคะ ค่ะ โดยในซีรีส์ก็จะแบ่งอีกเป็นประเภทนะคะ เป็น horror ใช่ไหม สยองขวัญนะคะ แล้วก็เป็นดราม่าละกันค่ะ อ่ะ สุดท้ายเป็น comedy ละกันนะคะ เอาตัวอย่างง่ายๆสักสามหมวดก่อนนะคะ อ่า ลืมต้องใส่เข้ามาด้วย แล้วก็ใน horror นี้เราอาจจะเก็บเป็น อ่า หนังสยองขวัญที่เราเคยดูหรือว่าเป็นที่เราอยากจะดูแบบว่า list เอาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างในกรณีจะใส่ใช้เป็นคำสั่ง list นะคะ เพราะว่ามีหลายเรื่องใช่ไหมคะ แรกเลย Stranger Things Black Summer ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วย คอมมานะคะ อ่า แล้วก็ทำเหมือนเดิม ทีนี้ดราม่า อ่า เอาแบบดังๆเลย อีแทวอนนะคะ S ปึ๊บ ก็บอก Kingdom แล้วกันค่ะ ก็จะลืมใส่อืม อ่า คอมเมดี้ นะคะ Reply เอาสัก อันนี้สักสองเรื่องก็พอนะคะ การ์ตูนแล้วค่ะ ลาวา โอเค ส่วนตัวนี้เราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็ก๊อปลงมาเลยกัน ปั๊บ อันนี้เป็นลูกน้ำตัวปิดจบค่ะเดี๋ยวลงมา โอเคค่ะ ตรงนี้พอเราใส่ตรงนี้ก้อนหนึ่งแล้วเราอย่าลืมใส่ตัวคอมมาคั่นด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็มาเปลี่ยนเรื่อง อ่า movie มีอะไรบ้าง อ่า The Silent Cargo ก็อ่าหนังของสตีเฟนคิงกับอีกนะดราม่าอันแรกเลย ไททานิก เดอะ อ่าเขียน ที่เป็น spy นะคะ เดดพูล ก็อีกสักเรื่องอ่ะ คิงแมนนะคะ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วลองรันดูนะคะ โอเค ถ้าไม่เกิด error อะไรแบบนี้แปลว่าเขียนถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดู ในส่วนของโครงสร้างกันสักหน่อย ตรงนี้เราเป็น Dictionary เอาเป็นตัว N ตัวเล็กแล้วกันค่ะ ชื่อ Netflix นะคะ ในนี้จะแบ่งเป็นซีรีส์แล้วก็ movie โดยในซีรีส์กับ movie เนี่ย จะแบ่ง category ย่อยๆ ลงไปอีกนะคะ เป็น horror แล้วก็ drama comedy ใช่ไหมคะ สามหมวดหมู่ และในแต่ละหมวดก็จะมีชื่อหนังที่เข้ากับหมวดนั้นๆอยู่ใส่เอาไว้ใน list นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้ตัว Dictionary แล้วก็ List เข้าด้วยกันนะคะ ตัวอย่างง่ายๆที่ใกล้ตัวค่ะ ค่ะ ทีนี้เมื่อเขียนเสร็จแล้วเรามาลอง เรียกข้อมูลดูนะคะ เขียนเลย Netflix เรียกข้อมูลซีรีส์ออกมาดูนะคะ แล้วก็จะได้เป็น horror drama แล้วก็ comedy ก็มีข้อมูลใน list นี้นะคะ หรือเราจะเรียกลึกลงไปอีก อ่ะ เราอยาก สมมติวันนี้เราอยากดู comedy อ่ะ โอเค โอเค ก็ดูเลือกจากใน list ที่เรา แบบ list ไว้ว่าเราจะดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเราสามารถเขียนโค้ดให้ตัวผลลัพธ์เนี่ยออกมาหน้าตาสวยๆกว่านี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตตัดคลิปนะคะ โอเค นี่ก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นโค้ดที่ทำให้หน้าตาของตัวการแสดงผลของเราเนี่ยสวยขึ้นนะคะ อันนี้อ่ะต้องเป็นตัวเล็ก โอเค นะคะ อ่า input type อ่าเราบอกเอา ซีรีส์ละกันค่ะ โอเค ซีรีส์แล้วก็ category อยากดูเป็น drama อ่าลองพิมพ์ตัวเล็กดูนะคะ เพราะว่านี่เราเขียนโค้ดดักไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค อ่า ทีนี้มันก็จะแสดงผลแบบสวยงามให้เราดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการสอนการประยุกต์ใช้ Dictionary แล้วก็ List เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ